สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์มอบรางวัลการประกวดคณะกลองยาวโบราณ ในงานมหกรรมเส็งกลองร่องคำกาฬสินธุ์ แข่งขันประชันกลองพื้นบ้านอีสาน สู่มหกรรมกลองอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการประกวดคณะกลองยาวโบราณ ในงานมหกรรมเส็งกลองร่องคำกาฬสินธุ์ แข่งขันประชันกลองพื้นบ้านอีสาน สู่มหกรรมกลองอาเซียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หกถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามหน้าเทศบาลตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์โดยวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดกาฬสินธุ์ กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และเพื่อเป็นการเผยแพร่อัตลักษณ์และอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณี การเส็งกลองของพื้นที่อำเภอร่องคำ ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย โดยมีนายธนพัฒน์ ณ ระนอง นายนพดล จรเพชร นายดุงศักดิ์อิ่มเอิบ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ และชาวอำเภอร่องคำเข้าร่วมพิธี ผลการประกวดคณะกลองยาวโบราณปรากฏว่า รางวัลชนะเลิศได้แก่ คณะเจ้าพ่อขามนครจังหวัดขอนแก่น รับถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคณะกลองยาวโบราณ ได้แก่คณะวัดป่าดงเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ รับเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดคณะกลองยาวโบราณ ได้แก่คณะพัฒนศิลป์บ้านฝาง รับเงินรางวัลจำนวน แปดพัน บาท และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม การประกวดคณะกลองยาวโบราณ ได้แก่คณะยุวบูรณ์จังหวัดหนองคาย รับเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาท
ราชธานีอำนาจเจริญยโสธร
ครับหนองคายอุดร
แล้วก็ นำความภาคภูมิใจนี้ไปสู่องค์กรของตัวเองและสู่ครอบครัว อบอุ่นมากเลยค่ะ
ครับอบอุ่นนะครับ ได้รับกำลังใจจากท่านผู้ว่านะครับ จากท่านรอง
ค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องเราด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็หลังจาก ช่วงพิธี
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง